สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันพุธอีกแล้วนะครับเนาะก็ มาในเรื่องของสุขภาพบ้างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องศัลยกรรมอย่างเดียวนะครับ ในเรื่องสวยๆงามๆที่ เกี่ยวข้องกันทั้งสุขภาพด้วยความงามด้วยนะครับให้ปนๆกันไปนะครับเนาะ วันนี้ก็ไม่ได้มาแนวผ่าตัดนะครับ ไม่ได้มาแนวทรีทเมนต์ไม่ได้มาในแนวของสกินแคร์นะครับ แต่มาในแนวของการรับประทาน อาหารเสริมนะครับ บางตัวว่ามันมีผล ต่อสุขภาพอย่างไรนะครับเนาะก็คือนะครับประโยชน์ของการรับประทาน Collagen นะครับก็คือ Collagen เปปไทด์ benefit นะครับว่ามันได้ประโยชน์กับเรายังไง นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับก่อนเข้าไปในคอนเทนต์นะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะครับให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ ก็ต้องเรียนให้ฟังตามตรงก่อนนะครับว่าเรื่องของ ไอ้ Collagen เปปไทด์หรือการดื่มเครื่องดื่ม Collagen เนี่ย ในทางการแพทย์เดิมนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรสักเท่าไหร่เนาะก็ ส่วนใหญ่เราคิดว่าเรากินอาหารปกติมันก็น่าจะพอแล้วนะครับเพราะว่าตัว Collagen เองเนี่ยมันสร้างมาจากกรดอะมิโน นะครับเกาะกันเป็นสายนะครับเขาเรียก triple helix triple ที่แปลว่าสาม helix ก็คือเป็นเกลียว นะครับแล้วก็มีพวกเกลือแร่มีวิตามินอะไรช่วยในการจับในการสร้างของมันนะครับเพราะนี้เราเชื่อว่า ถ้าเรารับประทานได้เพียงอาหารได้เพียงพอเนี่ยเรื่อง ของ Collagen ก็ไม่น่าจะต้องไปเติมนะครับ อีกต่างหากนะครับรวมทั้งราคาของ Collagen ที่ทำขายเป็นตัวอาหารเสริมเนี่ยราคาค่อนข้างสูง นะครับแต่ด้วยงานวิจัยหลังๆที่ออกมาเนี่ยมันทำให้เราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างนะครับนอกจากการทานอาหารให้ครบทานโปรตีนได้ถึงแล้วนะครับเนาะการใช้ Collagen ช่วยอีกนิดหน่อยเนี่ยครับมันก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ ดีขึ้นมาได้นะครับวันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับว่าประโยชน์ที่ได้มันมีอะไรบ้างนะครับเนาะ ดังนี้นะครับเนาะ ก็อันแรกก่อนเลยประโยชน์ที่ได้แน่ๆนะครับที่เขาเคลมกันแล้วก็เป็นที่บูมกันในท้องตลาดมากๆคือเรื่องของประโยชน์ต่อผิวพรรณ นะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าผิวพรรณของพวกเราเนี่ย ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับก็มีโครงสร้างหลักอันนึงคือเป็น Collagen และ Collagen ของเราเนี่ยจะลดลง มากๆนะครับหลังจากอายุสามสิบปีลดไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ จากหน้าสาวๆแบบนี้นะครับก็ กลายเป็นหน้าแก่แบบนี้ มันไม่ได้แปลว่าเรากิน Collagen แล้วหน้าแก่แบบนี้จะกลายเป็นหน้าสาวนะครับความหมายของมันคือว่ามันก็ ทำให้ผิวหนังเนี่ยสามารถ maintain คงสภาพของ Collagen เดิมไว้ได้นะครับเนาะและทำให้ Collagen ที่ผิวหนังเนี่ยไม่ได้ลดลงจนเร็วจนเกินไป ก็ทำให้เราไม่ได้แก่ก่อนวัยนะครับ ก็เรียกว่ามีฤทธิ์ของ anti aging effect อันนี้ได้ผลจริงๆนะครับ ก็งานวิจัยก็ลงตีพิมพ์ไว้เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ตามวารสารอันนี้เลย ก็ลองไปอ่านดูได้นะครับ ในแง่ของความความหนาแน่นของ Collagen ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่หนำซ้ำพูดถึง hyaluronic ก็คือเป็นสารบางอย่างที่อยู่แถวๆผิวนะครับทำให้มันชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับ นิ่มนวลมากขึ้นนะครับนอกนี่ก็คือประโยชน์ของ Collagen ที่ได้นะครับ อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับว่าการรับประทาน Collagen อย่างเดียวไม่ได้ประโยชน์นะครับงั้นถ้าร่างกายของของคนคนนั้นนี่นะครับรับประทานอาหารไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ได้โปรตีนได้ไม่ถึงพอเนี่ยการรับประทาน Collagen ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเนาะก็ถูกเอาไปใช้เป็นอย่างอื่น สมมติเราขาดโปรตีนอยู่นะครับใช่ไหมครับเราก็กิน Collagen เข้าไป Collagen ก็ถูกเอาไปใช้ย่อยสลายกลายไปเป็นกรดอะมิโนเล็กๆก็เอาไปใช้ตามเนื้อเยื่อต่างๆ ในสิ่งที่ร่างกายต้องการนะครับคงไม่ได้ไปที่ผิวซะอย่างเดียวนะครับมันประโยชน์ที่ผิวก็จะน้อยลงนะครับโดสของ Collagen เท่าไหร่ต่อวันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตอนท้ายนะครับเนาะนี่ข้อที่หนึ่งนะครับประโยชน์ต่อผิวหนัง ข้อที่สองที่เขาคุยเลยว่าได้ประโยชน์นะครับจากงานวิจัยปี สองพันสิบเก้า นี่เองนะครับคือได้ประโยชน์ต่อข้อต่อจอยนะครับข้อแข็งแรงขึ้นดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มนักกีฬานะครับนอกจากคุณจะรับประทานโปรตีนขนาดสูงแล้วเนี่ยการใช้ Collagen ที่เป็นอาหารเสริมช่วยเนี่ยก็ได้ผลในเรื่องของการถนอมข้อด้วยนะครับเนาะทำให้ข้อมีความยืดหยุ่นมากขึ้นหายอักเสบได้เร็วขึ้นนะครับเนาะมีอะไรอีกนะครับ Collagen ยังมีผลดีต่ออันนี้คือลำไส้นะครับเนาะมันช่วยเรื่องทำให้เขาเรียก mucosal lining ก็คือเยื่อบุของลำไส้เนี่ยมีกำลังจะกำลังเจริญเจริญเติบโตที่ดีนะครับโอกาสเกิดเรียก leaky gut syndrome leak ก็คือว่าในเซลล์ของเยื่อบุลำไส้เนี่ยมันไม่มีช่องว่างทำให้เกิดการรั่วซึมของสารอาหารนะครับเนาะงั้นคนไข้เหล่านี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้ารับประทานโปรตีนถึงได้ Collagen ถึงเนี่ยลำไส้ก็จะดีการดูดซึมอาหารอย่างอื่นก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Collagen ก็มีส่วนช่วยทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมีอะไรอีกนะครับมีหนำซ้ำนะครับ Collagen ก็ยังมีผลต่อกระดูกของเราด้วยนะครับทำให้กระดูกแข็งแรงไม่ใช่เฉพาะแคลเซียมไม่ใช่เฉพาะวิตามินดีไม่ใช่เฉพาะแมกนีเซียมไม่ใช่เฉพาะธาตุอาหารรองอย่างอื่นนะครับที่ช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง Collagen ก็มีส่วนช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสไลด์วันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้พูดยาวมากแต่เนื่องจากว่าเห็นโฆษณาเกี่ยวกับเครื่องดื่ม Collagen เยอะมากเลยนะครับก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าให้เห็นเป็นประโยชน์ว่า Collagen มันมีประโยชน์จริงไหมคุ้มค่าต่อการรับประทานหรือเปล่านะครับผมสรุปสั้นๆดังนี้เนาะก่อนที่จะไปสไลด์อันถัดไปนะครับคือที่หนึ่ง ถ้าจะรับประทาน Collagen เนี่ยคุณต้องรับประทานอาหารปกติให้เพียงพอก่อน โดยเฉพาะโปรตีนคุณต้องไม่รับประทานขาด โปรตีนก็ประมาณ หนึ่ง กรัมนะครับ ต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลต่อวันนะครับ คุณต้องได้ตัวนี้ก่อน และคุณ add on ด้วย Collagen เข้าไปนะครับ ต่อวันนะครับ Collagen ต่อวันที่มีผลดีต่อสุขภาพคือต่อวันไม่ควรจะต่ำกว่า สองจุดห้า กรัมนะครับเนาะ ถึงจะได้ประโยชน์ใน สามสี่ ข้อที่ผมเล่าให้ฟังนี้นะครับ แล้วข้อที่สามเนี่ย Collagen จะออกฤทธิ์ดีๆมากๆ ถ้ามีการทำงานร่วมกับสารอาหารชนิดอื่น โดยเฉพาะวิตามินซี ถ้าเรารับประทานวิตามินซีควบคู่ด้วยด้วยกับการรับประทาน Collagen ได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยมาดูรูปแบบของ Collagen ที่เรารับประทานกันนะครับ บางทีเราอาจจะไม่คุ้นเคยเนาะ ก็อย่างนี้มันจะมีคำสองคำที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือ Collagen ชงแบบฝั่งนี้นะครับ กับเจลาตินแบบฝั่งนี้ ทั้งคู่เนี่ยจริงๆก็คือเป็นเปปไทด์เหมือนกัน เป็นโปรตีนเหมือนกันทั้งคู่นะครับ คุณค่าทางอาหารเท่ากัน ไม่มีแป้งไม่มีไขมันปนนะครับ เป็นโปรตีนล้วนๆนะครับ น้ำหนักต่อน้ำหนักแล้วเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยมีปริมาณโปรตีนพอๆกันนะครับ แต่ว่าเจลาตินก็คือ Collagen นั่นแหละ แต่ว่ามัน degrade นะครับ ก็คือถูกทำให้สลายบางส่วนมีมีลักษณะเป็นเจลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจลาติน รับประทานเจลาตินได้ไหมได้นะครับ แต่เจลาตินส่วนใหญ่เนี่ยไปประโยชน์ของเขาเนี่ยคือในแง่ของการทำอาหาร cooking ทำให้อาหารของเรามันมี texture มากขึ้นใช่ไหมครับ ก็ไปผสมในอาหารนะครับ ก็คือเอาเจลาตินไปผสมก็ได้โปรตีนแบบ Collagen นั่นแหละอยู่ในนั้นด้วยนะครับเนาะ ส่วน Collagen ที่เป็นผงแบบนี้นะครับ ก็ง่ายต่อการชงต่อการดูดซึม โอเคไหมฮะเนาะ แต่เปรียบเทียบแล้วระหว่างเจลาตินกับ Collagen อันไหนดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีกว่ากัน ดีทั้งคู่นะครับ เพียงแต่ว่าเจลาตินชนะกว่านิดหน่อยนะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของการเอา Collagen แบบเนี้ยมาย่อยสลายให้เล็กลง เขาเรียกว่า hydrolyzed collagen นะครับ hydrolyzed collagen peptide นะครับ หรือ bioactive peptide นั่นเองครับ bioactive collagen ก็คือ Collagen แบบย่อยสลายได้ง่ายๆนะครับ ดีกว่าเจลาตินด้วยซ้ำ แต่ถ้า Collagen โดะๆมาอย่างเงี้ยนะครับ สู้เจลาตินไม่ได้นะครับ แต่ต้องถ้าเราจะรับประทาน Collagen ที่เป็นผงแบบนี้นะครับ ควรจะต้องเป็น bioactive collagen หรือเป็น hydrolyzed collagen นะครับ ซึ่งจะได้ผลดีต่อการดูดซึมมากๆนะครับ ว่าจะพูดสั้นก็เลยยาวนิดหน่อยเลยนะครับเนาะ ก็หวังว่าพวกเราคงมีความฉลาดซื้อนะครับ ฉลาดใช้ product ที่เกี่ยวกับ Collagen มากขึ้นนะครับ สามข้อเนาะก่อนรับประทาน Collagen ที่อยากจะเล่าให้ฟังคือหนึ่งเราจะต้องรับประทานอาหารปกติให้ครบถ้วนทุกหมวดหมู่นะครับ โดยเฉพาะโปรตีนต้องไม่ขาด เพราะถ้าขาดแล้ว Collagen ที่รับประทานเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ก็เหมือนซื้อทองไปถมที่ครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ งั้นข้อที่หนึ่งคือรับประทานอาหารให้ครบนะครับ และข้อที่สองคือ Collagen ถ้าจะกินให้ได้ประโยชน์แบบที่บอกไม่ว่าจะเป็นต่อผิวหนังต่อข้อต่อนะครับ ต่อลำไส้นะครับ ต่อกระดูกนะครับ ต่อภูมิคุ้มกันใดๆก็ตามเนี่ยคุณจะต้องรับประทานขั้นต่ำต่อวันประมาณ สองจุดห้า กรัมของ Collagen นะครับ และข้อที่สามเนี่ย Collagen จะได้ประโยชน์มากๆ ถ้ารับประทานคู่กับสารอาหารอย่างอื่นนะครับ และ Collagen ชอบอยู่กับวิตามินซีนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ธาตุอาหารรองอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คลิปวันนี้ก็อาจจะมาแนวสุขภาพในการรับประทานหน่อยเนาะบวกบวกความสวยนิดหน่อยนะครับงั้นถ้าใครพอมีสตุ้งสตางค์นะครับอพอจะเจียดสรรงบประมาณได้นะครับ ลองหา Collagen ที่มีคุณสมบัติอย่างที่ว่าเป็น bioactive Collagen มารับประทานกันนะครับ วันนี้ก็ให้ความรู้เรื่องสุขภาพและความงามประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ